สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรดาวงศ์บุรณพันธ์ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สี่ ห้องที่ สอง ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันคือตัวแทนของกลุ่มนะคะ ที่จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมของเราค่ะ ซึ่งนวัตกรรมของเรานะคะ มีชื่อว่านวัตกรรม เก้า ช่องห่วงใยขยับกายเสริมสร้างสุขภาพค่ะ ซึ่งมีที่ปรึกษานะคะ คืออาจารย์ดรสริญญพรจันดีแก้วสกุลค่ะ ค่ะที่มาของพวกเรานะคะ จากการที่พวกเรานะคะได้ลงสำรวจพื้นที่ชุมชนบ้านป่าฝางหมู่ที่สี่ ตำบลสง่าบ้านอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พวกเรานะคะก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหานะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ เรานะคะลำดับมาจากทั้งหมด สี่ ปัญหาด้วยกันค่ะ ซึ่งจากการทำประชาคมนะคะ เราจึงได้ปัญหาการออกกำลังกายมาค่ะ ซึ่งในปัญหาการออกกำลังกายของเรานะคะ เรานำเข้าประยุกต์กับวิถีพื้นบ้านของชาวบ้านที่มีอยู่ก่อนนะคะ ก็คือการรำวงค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงนำเพลงรำวงและตารางเก้าช่องของเรานะคะ มาปรับให้เข้ากันค่ะ เพื่อให้ชุมชนนะคะ ได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีความสนุกในการทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเราจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ จากข้างต้นนะคะ พวกเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาในชุมชนบ้านป่าฝางนะคะ และเริ่มพัฒนานวัตกรรมในการส่งเสริมการออกกำลังกายคือ เก้า ช่องห่วงใยขยับกายเสริมสร้างสุขภาพนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาการออกกำลังกายและส่งเสริมสุขภาพของประชาชนบ้านป่าฝาง ซึ่งในตาราง เก้า ช่องของเรานะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายและเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถที่จะออกแบบท่าการออกกำลังกายให้มีความหลากหลายในขณะใช้งานได้ และหากมีการเปิดเพลงให้เข้ากับจังหวะขณะออกกำลังกายนะคะ จะทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน อีกทั้งนวัตกรรมของเรานะคะ ได้ออกแบบตัวเลขให้เป็นรูปเลขาคณิต และได้ออกแบบสีต่างๆลงในตารางให้มีความหลากหลาย ซึ่งในส่วนนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของสมองของผู้ที่ออกกำลังกาย ส่งผลให้สมองนะคะ ได้รับการกระตุ้นและพัฒนาการรับรู้จากกระบวนการคิด การพูดตามตัวเลข ขณะการออกกำลังกายค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมนะคะ เพื่อให้ประชาชนอายุ หก ปีขึ้นไป เกิดความตระหนักเกี่ยวกับการออกกำลังกาย มีการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมตามวัย ได้มีการฝึกบริหารสมอง กระบวนการคิด การพูด จากท่าทางการออกกำลังกาย โดยใช้ตารางเลขตามตาราง เก้า ช่อง
บางคนที่บอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนอยากเขาว่าอยากอายเทวดาป่า
แปดแปดสี่หกสองสองสี่หกแปดแปดสี่หกสองสองสี่หกแปดแปดสี่หกสองสองสี่หกแปดแปดสี่หกสองสอง ย่ำขา
หลังจากที่พวกเรานะคะได้ทำการลงพื้นที่นะคะ ทดลองการใช้นวัตกรรม และได้ใช้นวัตกรรมจริงนะคะ พวกเราก็มีแบบประเมินความพึงพอใจนะคะ ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยจากความพึงพอใจนะคะ จะเห็นได้ว่ามีคะแนนความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ซึ่งหลังจากที่พวกเราเนี่ยนะคะได้เข้าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมของเรานะคะ ไปเข้าประกวดนะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายประจำหมู่บ้านด้วยค่ะ